สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ห้องข่าวข้างบ้านครับ ห้องข่าวที่เราจะมาล้อมวงคุยกันถึงเรื่องราวความเป็นไปรอบตัวเรา วันนี้ห้องข่าวข้างบ้านเรามีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่หลายท่านอาจจะได้ยินข่าวมาบ้าง แล้วก็อาจจะยังมีข้อสงสัยกันอยู่ นั่นคือเรื่องที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้รับทราบการลงนาม MOU หรือบันทึกความเข้าใจฉบับหนึ่งระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาครับ MOU ฉบับนี้ว่าด้วยเรื่องแร่ธาตุหายาก หรือที่เราเรียกกันว่า แรร์เอิร์ธ ครับ วันนี้ 28 ตุลาคม 2568 ทางรัฐบาลก็ได้มีการตั้งโต๊ะชี้แจงเรื่องนี้กันอย่างละเอียดเลยครับ เพื่อสร้างความชัดเจนให้กับพี่น้องประชาชนนำโดยคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ หลายท่านพอได้ยินคำว่าแร่หายากกับสหรัฐอเมริกา ก็อาจจะเริ่มกังวลใจว่าเอ๊ะ นี่เรากำลังไปตกลงอะไรที่เสียเปรียบเขาหรือเปล่า เรากำลังจะไปยกทรัพยากรของเราให้เขาหรือไม่ คุณเอกนิติท่านก็เริ่มต้นอธิบายให้ห้องข่าวข้างบ้านเรา และพี่น้องประชาชนได้เข้าใจตรงกันก่อนเลยครับว่า อันดับแรกบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ฉบับนี้ไม่ใช่กฎหมายครับ ย้ำนะครับว่าไม่ใช่กฎหมายและไม่มีข้อผูกพันทางกฎหมายใด ๆ ทั้งสิ้น ถ้าจะพูดกันแบบบ้านๆนะครับ มันคือข้อตกลงครับว่าเรากับเขาเห็นตรงกัน ว่าจะมาลองร่วมมือกันศึกษา และพิจารณาเรื่องนี้ด้วยกัน เรื่องอะไรบ้างก็คือเรื่องของห่วงโซ่อุปทานของแร่หายากนี่แหละครับ แร่หายากหรือแรร์เอิร์ธเนี่ยมันคือส่วนประกอบสำคัญที่อยู่ในของใช้ยุคใหม่เต็มไปหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า EV ชิปคอมพิวเตอร์ หรือเทคโนโลยีพลังงานสะอาดต่างๆ มันจึงเป็นของที่มีค่ามหาศาลในทางเศรษฐกิจ การร่วมมือกันตาม MOU นี้ก็คือการส่งเสริมการลงทุน การสำรวจ การสกัด การแปรรูปไปจนถึงการรีไซเคิลแร่เหล่านี้ พูดง่ายๆ คือดูแลกันตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยครับ ขอบเขตความร่วมมือก็คือการแลกเปลี่ยนข้อมูล แลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิคกันว่ามาตรฐานสากลเขาทำกันยังไง เพื่อให้ประเทศไทยเรามีขีดความสามารถในการแข่งขันที่สูงขึ้น รวมถึงการวางมาตรฐานการค้าขายที่เป็นธรรม ให้มันมีกลไกราคาที่เป็นมาตรฐานสากล คุณเอกนิติท่านย้ำชัดเจนครับว่านี่เป็นแค่ความตกลงร่วมมือ ที่เราจะทำกับประเทศไหนก็ได้ ไม่ได้ผูกมัดอะไรกับใครเป็นการเฉพาะ ทีนี้ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม คุณธนกร วังบุญคงชนะ ท่านก็มาให้ข้อมูลเสริมครับ คุณธนกรบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเรายังไม่มีเหมืองแร่แรร์เอิร์ธหรือแหล่งแร่ที่มันคุ้มค่าในเชิงพาณิชย์ที่เป็นทางการเลยนะครับ ดังนั้นการลงนาม MOU นี้ มันจึงเป็นตัวช่วยครับที่จะทำให้เรามั่นคงเรื่องแร่ธาตุมากขึ้น เป็นการเปิดโอกาสให้มีการสำรวจและนำแร่ธาตุเหล่านี้ มาใช้พัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ๆ ในบ้านเราเอง เช่น อุตสาหกรรมพลังงานสะอาด และรถยนต์ EV ที่เรากำลังผลักดันกันอยู่ และคุณธนกรก็ย้ำเหมือนกันครับว่า MOU นี้ไม่มีผลทางกฎหมาย ต่อให้มีการลงนามไปแล้ว หากบริษัทไหนนักลงทุนเจ้าไหน ไม่ว่าจะไทยหรือต่างชาติ จะเข้ามาทำเหมืองหรือมาลงทุนจริง ๆ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายไทยทุกประการครับ ต้องทำเรื่องขอใบอนุญาต ต้องผ่านการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม EIA และผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน EHIA ทั้งหมดไม่มีการยกเว้นใด ๆ ทั้งสิ้น เพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกครับ ทางรัฐบาลได้ให้คุณปกรณ์ นิลประพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งเป็นสุดยอดนักกฎหมายของรัฐบาลมาอธิบายขยายความด้วยครับ คุณปกรณ์ชี้ชัดเลยครับว่า เนื้อหาใน MOU นี้เขียนชัดว่าทั้งสองประเทศมีสิทธิ์ที่จะลงทุนและสำรวจแต่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายภายในของประเทศนั้นๆ ดังนั้น MOU นี้จึงไม่เป็นหนังสือสัญญาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 178 ที่จะต้องไปเข้าสภาหรือมีผลผูกพันอะไรมากมาย มันเป็นแค่เรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ที่จะมาร่วมมือกันพัฒนาแร่หายากให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณปกรณ์ท่านยอมรับนะครับว่า เรื่องนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ และทางครม.เองก็มีความห่วงกังวลเช่นกัน ถึงขนาดว่าต้องมีการประชุมครม.นัดพิเศษ เมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อพิจารณาเรื่องนี้โดยเฉพาะ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้แสดงความกังวลกันอย่างเต็มที่แล้ว จนได้ข้อสรุปว่าการดำเนินการใด ๆ ต้องเป็นไปตามกฎหมายไทยเท่านั้นครับ
ประเด็นที่คนเขากังวลกันมากที่สุดคือ มันมีข้อความใน MOU ที่เขียนว่า first opportunity to invest หลายคนแปลตรงตัวว่านี่คือการให้โอกาสแรกในการลงทุนกับสหรัฐหรือเปล่า เป็นการเอื้อประโยชน์ให้สหรัฐเป็นเฉพาะใช่ไหม คุณปกรณ์ท่านบอกว่า อย่าอ่านเอกสารแค่ประโยคเดียวครับ เพราะประโยคเต็มๆมันคือ participant have first opportunity to invest ซึ่งหมายถึงผู้เข้าร่วม ซึ่งก็คือทั้งไทยและสหรัฐ มีโอกาสแรก มันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันในฐานะคู่สัญญาเท่านั้น แต่ในทางปฏิบัติจริง กฎหมายแร่ของไทยกำหนดไว้ชัดเจนว่า ต้องมีการเปิดประมูลอย่างเสรี และเป็นธรรม ตามหลักขององค์การการค้าโลก WTO ดังนั้นมันไม่ได้เป็นแต้มต่ออะไรเลยครับ เป็นแค่ความสัมพันธ์ตามปกติเท่านั้น คุณปกรณ์ยังย้ำด้วยนะครับว่า MOU นี้สามารถยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วถึงแม้จะมีข้อความว่าการยกเลิกจะไม่มีผลต่อสิ่งที่ดำเนินการไปแล้ว แต่ท่านก็บอกว่าตอนนี้มันยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไรทั้งสิ้นครับ ถ้าจะเริ่มก็ต้องให้กระทรวงอุตสาหกรรมไปว่ากันตามกฎหมายไทยโน่นเลย เอาละครับ มาถึงคำถามสำคัญที่สุดที่ห้องข่าวข้างบ้านเราก็อยากรู้เหมือนกันคือ ถ้า MOU นี้มันไม่ได้มีผลผูกพันทางกฎหมาย ไม่ได้ให้สิทธิพิเศษอะไร แล้วเราไปลงนามทำไม เราได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้ ตรงนี้แหละครับคือประเด็นสำคัญที่คุณเอกนิติได้อธิบายไว้ คุณเอกนิติบอกว่าการที่ไทยเราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐในเรื่องนี้ มันเป็นยุทธศาสตร์ครับ มันเป็นการปูทางครับ ปูทางไปสู่การเจรจาต่อรองในเรื่องการค้าอื่น ๆ ที่สำคัญกว่านั่นคือเรื่องภาษีครับ ปัจจุบันสหรัฐอเมริกาเขาเก็บภาษีนำเข้าสินค้าบางประเภทจากเรา และจากประเทศอื่น ๆ ในอาเซียนสูงถึง 19%แต่การที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีแน่นแฟ้นกับเขาผ่านความร่วมมืออย่าง MOU ฉบับนี้ มันจะเปิดโอกาสให้ประเทศไทยสามารถเข้าไปเจรจาต่อรอง เพื่อขอยกเว้นภาษี 19%ที่ว่านี้ หรืออย่างน้อย ก็ลดภาษีในสินค้าบางรายการของเราได้ คุณเอกนิติบอกว่าเรื่องนี้เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างเป็นบวกสำหรับประเทศไทยมาก เพราะถ้าเราสามารถเจรจาให้เขาลดภาษีให้เราได้ แม้แต่ประเทศเดียว มันจะหมายถึงขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยที่จะสูงขึ้นมาทันที เราจะกลายเป็นประเทศที่ได้เปรียบประเทศอื่น ๆ ในอาเซียน ที่ยังต้องเสียภาษี 19% 19%เท่าเดิม นี่คือประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลที่รัฐบาลกำลังมองอยู่ครับ ก็นี่แหละครับเรื่องราวทั้งหมด สรุปให้คุณผู้ฟังห้องข่าวข้างบ้านเข้าใจง่าย ๆ อีกครั้งนะครับ รัฐบาลไปลงนาม MOU แร่หายากกับสหรัฐจริง แต่มันไม่ใช่กฎหมาย ไม่ใช่สัญญาผูกมัด ไม่ได้ยกแผ่นดินให้ใคร ใครจะมาลงทุนก็ต้องทำตามกฎหมายไทยทุกขั้นตอน แต่ประโยชน์ที่เราจะได้คือ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เพื่อใช้เป็นแต้มต่อในการไปเจรจาขอลดภาษีการค้ากับสหรัฐ ซึ่งจะทำให้เราได้เปรียบประเทศคู่แข่งในอาเซียนครับ นี่ก็คือการชี้แจงจากทางฝั่งรัฐบาลที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง พบกันใหม่กับห้องข่าวข้างบ้านในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ